สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบสาม มีข่าวอัปเดตอะไรที่มารอติดตามกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ โอเคกำลังจะเดินหน้าสู่ ห้าพัน sub แล้วนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ใครที่ไม่ได้กดติดตาม ใครยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากไว้ด้วยโตไปด้วยกันนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ก่อนจะไปเริ่มก็ขอแวะไปพูดถึงสปอนเซอร์หน่อยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับ อ่ะใครที่กำลังมองหานะครับผมดอกไม้ในโอกาสพิเศษนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมร้าน Alley of Sunshine bkk นะครับผมก็มีทั้งดอกไม้ไทยเทศนะราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะครับผมมีทั้งแบบช่อมีทั้งแบบตะกร้าแล้วก็มีทั้งแบบเป็นถุงมีทั้งแบบเป็นโอ้โหกระเช้าด้วยนะครับผมหรือถ้าใครที่มองหาอะไรที่แตกต่างนะอยากได้ดอกไม้เป็นแบบ portrait นะครับผมในโอกาสพิเศษพิเศษสำหรับคนรักคนพิเศษของตัวเองนะครับผมก็สามารถติดต่อมาที่ร้านได้เลยร้าน Alley of Sunshine bkk นะครับผมทั้ง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะโอเคก็อีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม Balo Organizer นะครับผมมีทั้งงาน on ground นะครับผมออนไลน์ออฟไลน์นะครับผมทำได้หมดเลยงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์งาน private party นะครับผมแล้วก็งานเอ่องานเลี้ยงบริษัทอ่ะทางทางบริษัทก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมติดต่อมาได้เลยในแฟนเพจบาลัวหรือว่า ไลน์ แอดบาลัวก็ติดต่อมาได้เลยฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ สำหรับเย็นนี้สำหรับเย็นนี้นะครับผมมีข่าวอัปเดตอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะก็ไปเริ่มกันที่ข่าวของอันนี้ก่อนละกันนะครับผมอันเชลอตตินะครับผมอันนี้เนี่ย เป็นรายงานจาก อี เอช พี เอ็น นะบอกว่าเชลซีเนี่ยติดต่อนะครับผมติดต่ออันเชลอตติเพื่อมาคุมทีมรอบที่สองแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากมาร์คออกเทนนะครับผมบอกว่า อันเชลอตติเนี่ยจะพิจารณากลับมาที่เชลซีเป็นครั้งที่สองในฐานะผู้จัดการทีมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ถ้าเขาออกจากเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้นะครับผมจริงๆเนื้อหาไม่มีอะไรเลยเนื้อหาก็มียืดยาวแบบเอ้ยคุมทีมครั้งสุดท้ายก็คือตอนเอเวอร์ตันแบบไปคุมมาเมื่อประมาณปีครึ่งอะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็แค่บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าออกจากมาดริดก็อาจจะมาคุมเชลซีก็เป็นไปได้ก็คือยังไม่ได้มีการติดต่อยังไม่มีการอะไรแต่แค่พิจารณาพิจารณาว่าเออแบบอยากจะกลับมาแล้วก็มีบอกว่าเชลซีติดต่อไปด้วยอะไรเงี้ยตีเป็นลือ ตีเป็นลือไปก่อนเพราะว่าก็ยังไม่มี tier หนึ่งมารายงานในเรื่องนี้เนาะแล้วบวกกับตอนนี้เนี่ยเอออันเช่เขาก็น่าจะยังโฟกัสกับแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ลาลิก้าอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีข่าวว่าเขาจะไปบราซิลอีกนะเออก็เดี๋ยวรอติดตามว่าสุดท้ายเนี่ยอันเช่จะไปคุมทีมไหนถ้าออกจากมาดริดแล้วนะครับ จากอันเชลอตตีผ่านไปนะครับผมแวะไปพูดถึงป๋าแลมของเราหน่อย อ่ะอันนี้รายงานจากทอมรอดดี้นะครับผมแล้วก็เดวิดออนสตีนนะทอมรอดดี้ของ Times บอกว่ายังไง บอกว่าเชลซีเนี่ยได้เริ่มต้นเจรจากับแลมพาร์ดไปเมื่อ หก สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็คือเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละหลังจากที่พอตเตอร์เนี่ยพาทีมแพ้นะครับผมที่ไปเยือนสเปอร์นะ สองศูนย์ นะครับผม เขาบอกว่าในช่วงบ่ายของวันพุธเนี่ยมีความเห็นเป็นเอกฉันท์เลยนะที่บอร์ดของเชลซีนะครับผมบอกว่าโหเป็นทางเลือกที่ถูกมากนะในการที่พาแลมพาร์ดกลับมาคุมทีมชั่วคราวเนี่ยเป็นความคิดที่ถูกต้องมากๆ ซึ่งทุกคนในที่ต่างในประชุมนะครับผมก็ต่างเห็นด้วยนะแล้วก็รอให้โบลี่เนี่ยอยู่ในเขตเวลาเหมือนแบบตอนนั้นอยู่คนละประเทศ แล้วก็เหมือนแบบรอให้ตัดสินใจเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะดำเนินการนะครับผม ฝั่งเดวิดออนสตีนนะบอกว่ายังไงเดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่า ได้มีการอัปเดตนะแบบก็บอกว่าเอ้ย ถ้าสมมติแลมพาร์ดเนี่ยคุมทีมนะครับผมทำงานผลงานได้ดีเนี่ยอาจจะถูกพิจารณานะครับผมว่าจะว่าจะอาจจะมีต่อสัญญายาวไปด้วยก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยโฟกัสอยู่ที่จนจบฤดูกาลก่อนนะ ซึ่งเชลซีเนี่ยยังมีการติดต่อกับยูเลียนนาเกลสมันแล้วก็ลุยส์เอนริเก้แล้วก็มาริโอโปเชตติโนต่อไปนะครับผม แล้วก็ทอปโบลี่แล้วก็เอบารี่เนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่ง แล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นพอลวินสแตนลีย์แล้วก็ลอเรนซ์สจวตเนี่ยหาตัวเลือกหา option หา alternative ต่างๆ มาให้มาให้กับบอร์ดหน่อยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกถ้าสมมติว่าเป็นแลมพาร์ดเนี่ยก็ถ้าทำผลงานได้ดี เดี๋ยวช่วงท้ายฤดูกาลไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม ยังอยู่ในช่วงของแลมพาร์ดนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสตาฟโค้ชนะก็อันนี้นะครับผมรายงานจากแมตต์ลอบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะยังไม่มีการรายงานด้วยว่าจะมีแต่อย่างที่บอกไป <coughs> ทั้งโจเอ็ดเวิร์ดแล้วก็แอชลีย์โคนะครับผมจะกลับมาอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาทำงานร่วมกันที่เชลซีจนจบฤดูกาลเนาะอันนี้ก็เป็นเซต เซตสตาฟโค้ชของแลมพาร์ดตอนที่อยู่กับเอเวอร์ตันนะแอชลีย์โคนะครับผมอพอคีเมนต์นะเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีคนอื่นๆด้วยก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะเป็นใครนะครับ โอเคแต่อันนี้เนี่ย confirm จากนาธานกิซซิ่งของ ซี เอฟ ซี New Page นะครับผมบอกว่าเบนโรเบิร์ตนะครับผมโค้ชผู้รักษาประตูนะตอนนี้ก่อนหน้านี้เป็นส่วนหนึ่งของของสตาฟโค้ชของพอตเตอร์นะครับผมก็จะยังทำงานอยู่กับที่เชลซีต่อไปด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยจะ เอ่อจะยุคแลมพาร์ดจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนสำหรับเบนเอสเอ้ยเบนโรเบิร์ตนะครับ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวของแลมพาร์ดนะครับผมแต่นี้เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างจอห์นโอบีมิเกลนะครับผมเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับช่วงวิกฤตของช่วงนี้แบบผลงานของเชลซีในช่วงนี้นะครับผมเขาบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมานะ ดูไม่ได้เลยนะครับผมบางคนเนี่ยไปอยู่กับบอลถ้าเกิดทำผลงานได้ไม่ดีนะครับผมบางคนเล่นเหมือนไม่ใช่นักเตะเชลซีเลยด้วยซ้ำไปนะ เขาบอกว่าก่อนที่พอตเตอร์จะถูกไล่ออกเนี่ยมันไม่มีอะไรมันดูในแววตานักเตะไม่มีประกายไฟดูเหมือนไม่อยากเล่นเกมอะไรแบบไม่อยากลงเล่นอะไรประมาณอย่างนั้นนะเขาบอกว่าหวังว่าเมื่อแลมพาร์ดกลับมาเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่รู้จักสโมสรมากที่สุดนะแล้วก็หวังว่าเขาจะเริ่มต้นได้ดีแล้วก็ทำผลงานที่ดีกับเชลซีได้ด้วยเหมือนกันในภาคสองครั้งนี้อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะก็จริงๆก็เห็นด้วยเห็นด้วยนะครับผมอย่างที่บอกห้องแต่งตัวพอตเตอร์มันเอาไม่อยู่แล้วอะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แลมพาร์ดกลับมาก็จะช่วยเรื่องห้องแต่งตัวแล้วก็อย่างน้อยก็รวมกำลังใจทีมหน่อยเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับแฟรงค์แลมพาร์ดนะ โอเคก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายวันนี้สั้นๆนะครับผมก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าเออช่วงนี้มันพอเหมือนมันจะมีบอลเตะหรืออะไรเงี้ยข่าวมันจะไม่ค่อยเยอะมากอ่ะสำหรับสองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเค อันนี้เนี่ยจริงๆก็จะวนๆอยู่แค่นี้นะครับผมก็ อ่ะจะทั้งหลุยส์เอนริเก้อ่าแล้วก็ยูเลียนนาเกลสมันนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ Athletic ยู เค นะบอกว่าเชลซีเนี่ยมีการติดต่อแคนดิเดตไปหลายคนเลยนะครับผมซึ่งมียูเลียนนาเกลสมันแล้วก็หลุยส์เอนริเก้เนี่ยยังเป็นตัวเต็งอยู่ถึงตอนนี้ นาเกลสมันเนี่ยไม่ต้องการคุมทีมอื่นนะครับผมจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์เนาะเพราะว่าเขายังต้องได้รับเงินชดเชยกับบาเยิร์นอยู่นะครับผมส่วนฝั่งอาดิคายุมบ้าของ Daily Mail เนี่ยบอกว่า เชลซีเนี่ยได้มีการเจรจาในทิศทางเชิงบวกกับทั้งสองคนเลยนะทั้งนาเกลสมันแล้วก็หลุยส์เอนริเก้นะครับผมซึ่งพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็กระตือรือร้นที่อยากจะมาทำงานที่เชลซีด้วยเหมือนกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะก็คือด้วยความพร้อมหรืออะไรต่างๆนะแต่คือเหมือนแบบการเงินเราอาจจะยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อนรอไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดูของแลมพาร์ดไปก่อนแล้วถ้าโอเคก็ไปว่ากันแล้วถ้าสมมติไม่โอเคก็มาเลือกกันอีกทีมาลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นใครในสองคนนี้นะครับผม โอเคทิ้งท้ายกันด้วยข่าวของกัปตันเดฟหน่อยกลับมาลงซ้อมได้แล้วอันนี้ Official นะครับผมบอกว่ากัปตันเดฟเซซ่าสปีโกเอตากลับมาฝึกซ้อมเบาๆได้แล้วกับทีมนะครับผมแต่อาจจะต้องมีเวลาพักฟื้นอีกหน่อยเพราะอาการบาดเจ็บเนี่ยยังต่อเนื่องต่อไปนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะกลับมาช่วยทีมได้เมื่อไหร่นะครับผมแต่สมมติถ้าเป็นกัปตันเดฟเตียโก้เนี่ยอาจจะได้เลขสองอืมเลขสองของที่เจอกับมาดริดอาจจะกลับมาได้ก็ตามนี้ประมาณนี้นะครับผมอ้าวสั้นๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ของช่องด้วยนะครับผมทั้งร้าน Array of Sunshine นะครับผมก็หากใครสนใจดอกไม้นะครับผมก็ไปติดตามเออไปทักไปที่เพจร้านแล้วก็ทักไปที่ ไลน์แอดของร้านได้นะครับผมแล้วก็ อ่ะบาโล Organizer นะครับผมฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ใครที่มองหางานอีเวนต์อยากจะจัดงานอีเวนต์ก็สามารถติดต่อมาที่เพจติดต่อมาที่ ไลน์แอดของบริษัทได้นะครับฝากไว้ด้วยบาโล Organizer นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ เอ่อคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมคิดว่าเอ้ยทาบอันเช่จริงหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ้ยโคมลอยหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวรอ tier หนึ่งนะถามผมรอ tier หนึ่งตอนนี้ตีเป็นตีเป็นลือไปก่อนแล้วก็อย่างที่เราเข้าใจกันนะว่าโอ้โหถ้าสมมติแลมพาร์ดทำผลงานได้ดีเนี่ยยังไงก็น่าจะได้สิทธิ์ได้พิจารณาในการที่จะคุมทีมยาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ของทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย